อย่าลืมกด subscribe Hroyrang เปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวจากทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรา
ผมอรุณนะครับ
อารุณใช่ไหมผมลุงสักดิ์ครับผม
ครับ
อ่าวันนี้พูดเรื่องอะไรพูดอะไร
ไม่บอก
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
อ่าดราม่าหมอสุนิล มีดเล่มสองแสน
โย
กับเสียงของชาวเน็ตที่แตกออกมาเป็นสามเสียงครับผม
อ่ะ โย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 
เอาไหน acting ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เล่าเรื่องไปเลยอะ
อ่าบอกมันมีคลิปอยู่ไงใช่ไหมที่ที่เป็นดราม่ากันน่ะมีคลิป
ดิดดิ้นดิดดิ้นดิดดิ้นด้วยไอ้ตายลก
นี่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 เขาถือมีดเลยใช่ไหมบอกร้านนี้นะเป็นร้านอะไรวะมาเฟียมาเฟีย
ยากุซ่า
ยากุซ่า
ยามาซากิ
โอยามาซากิโออิชิโอ้ยเค
โออิชิเอออะไรนั่นแหละ
เอฟ ซี ได้ไหมเออนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีตังค์จ่ายโอ้โหจะฉกคันนิ้วชกโอ้โหแล้วมีดอันนั้นเป็นมีดเชฟเป็นไงรู้ไหม
ไม่รู้ มีดเชฟมันจะความยาวเหมือนดาบซามูไรนะครับผม
โอ้ยาวๆเลยแล้วมันก็ดังเพลง
ลงไปที่หิน นะ
หินที่บอกว่าเป็นจานใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแล้วก็มีเชฟคนหนึ่งก็ทำทีเหมือน
ตอนแรกนะหันมาแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อ่า
นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ปุ๊บ
โอ้
ทำท่าแบบ พูดสดจุด
อย่างนั้นเลยเหรอ
ผมไม่รู้พูดภาษาอะไรเห็นเขาชี้ชี้ชี้อย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็ก็มีพูดภาษาไทยเว้ย
เหรอ
ในคลิปมันมีต่ออะไรเสียใจตกใจอะไรเนี่ย
เออ
มีเสียงมันดังเลยนะ
เออ
เออ ก็มีเขาบอกว่ามันมันมีอยู่สองมุมเลยใช่ไหมเหมือนกับว่าไอ้เชฟคนนั้นเป็นผู้ช่วยเชฟแต่ว่าตอนหลังเขาบอกว่าไอ้เชฟไปเข้าห้องน้ำ
เออใช่มีแหล่งข่าวบอกมาว่านั้นน่ะที่เห็นนั่นน่ะเป็นผู้ช่วยเชฟ
เออเมีย เออแล้วเชฟไปเข้าห้องน้ำ
อ่ากับอีกแหล่งข่าวหนึ่งเขาบอกว่านั่นน่ะเชฟ
เออหมอสุนินเลยไปฉวยมีดมาได้เอามาหั่น
ควัด
โอ้โหแล้วก็ตกลงแล้วเขาก็ จบ คือเหมือนกับว่าลูกค้ากับร้านค้าเขาก็ตกลงกันได้ลูกค้าก็กลับไป
โอเค อ่ะ
หลังจากนั้นผ่านไปสองวัน
สองวัน
ระยะเวลาสองวันนั้น
ทำไมต้องทิ้งท้ายด้วยช่วงนี้มีแต่ <laughs> เวลาจะทิ้งท้ายไหม
เอ้ยมันต้องบ่มเพาะความรู้สึกไงเราเขาก็เลยมีคนคนในร้านนั่นแหละไปโพสต์โพสต์อยู่ในเพจไอ้มีดเกี่ยวกับมีดของเชฟโอ้โห
อ่ะ มีเชฟ
เพจนั้นรับรองเรื่องนี้ มันต้องเปี้ยงมันต้องปังเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเขาจะรักมีดรักความเป็นเชฟมีดนั้นโอ้โหจะมามีดราคาสองแสน
เพราะอะไร
โหเป็นจิตวิญญาณของเชฟ เชฟจะต้องเก็บรักษาจะต้องหวงแหนเท่าชีวิตใช่ไหมโอ้โหเขาไปไหนนี่เขาแทบจะสะพายใส่หลังเลยใช่ไหม
อืมใช่ครับ ใช่ใช่
อุ้มกอดเหมือนลูก
คือถ้าเกิดว่ามีกระเป๋านะเราจะมีกระเป๋าเสื้อผ้าใช่ไหม
เออ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บมีดเชฟต่างหากพร้อมหินลับมีดที่อยู่ในนั้นด้วย
โอ้โหแล้วเป็นไงล่ะมีด มีดเขาเสียหายเขาก็เกิดดราม่ากันโอ้โหแชร์กันด่ากันใหญ่หมอสุนินนี่เละเป็นโจ๊กอยู่ในเพจนั้น
หลังจากที่ว่าไปโพสต์ลงในวิญญาณมีดเชฟนั่นแหละก็มีการแชร์ออกมาเป็นกระจายเป็นวงกว้างเป็นคลื่นลูกใหญ่เลย
เออโอ้โห หมอสุนินเละเป็นโจ๊กอยู่ในเพจนั้น
ฮะอร่อยไหม
<laughs> เป็นโจ๊กคงคนอื่นคงจะอร่อยแต่หมอสุนิลไม่อร่อยหรอกโอ้เครียดเลยเกิดการโทรไปหาไอ้คนโพสต์
ฮัลโหล
คนโพสต์เขาเป็นคนโพสต์บอกอีกทีนะว่าหมอโทรมาหาเขาใช่แต่แล้วก็อาจจะโทรไปหาเพจหรือยังไงก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆเพจก็ลบโพสต์ของเขาไปเลยอันนี้คือคำพูดของไอ้คนที่เขาโพสต์เขาจะมาบอกอีกทีนึงว่าอ่ะโพสต์นั้นปลิวไปแล้วแล้วหมอสุนิลก็
เย้ อ้าว บ๊ายบาย
ลบไอ้คลิปอันนั้นออกไปแล้ว
โอเค
อ่ะพอเกิดเหตุการณ์นี้เสร็จปุ๊บ
ครับผม
หมอสุนิลก็เลยเฮ้ย อย่างนี้ยังไงวะใช่ไหมก็
เดี๋ยวต้องติดดิ้นติดดิ้นให้เหมือนด้วย
งงง อุ้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงก็เกิดมีการทางร้านบอกว่าจะแจ้งความแล้ว
อ่ะ
จะแจ้งความแล้วเพราะว่ามันเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตทางร้านก็เริ่มเสียหายแล้วใช่ไหมเพราะเกิดจากโพสต์ไอ้คลิปของหมอสุนิลมันมา
อ่ะ
กับทางร้านโอ้โหอีลุงตุงนางก็เลยไปแจ้งความบอกว่าจะเรียกสองแสนหมอสุนิลเอาสองแสนแล้ววะเฮ้ยคุยคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งจะสองแสน
มีผลมีผลอืม เจรจาเลยนะเจรจาเลยนะนะ
เดี๋ยวจะเฮ้ยเฮ้ยสองแสนอะไรงี้ยังไปไปมามาเหลือ
เออเหลือ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
พอห้าหมื่นคุยไปคุยมา
เหลือ
สองหมื่นโอ้โหมันลดไป
คุณมาคุณมาอีกรอบนึง
สุดท้ายพอเขาไปไปถึงที่ตำรวจเลย
ย่า
เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเงินน่ะโอ้โหกดโมโหโมโหไอ้จอยมันจากนี้ไม่ได้แล้ว แล้วบอกเฮ้ยไอ้กูทำไงวะ ผมบอกเฮ้ยอย่างนี้มึงต้องก้มกราบเตะกูโอ้ยหมอสุนิลบอกไอ้เหี้ยกูระดับไหนแล้วมึงจะยังไงกูเป็นคนรวยมีตังค์มึงจะ มึงจะปรับกูเท่าไหร่มึงก็ปรับไปสิวะใช่ไหมเออแล้วมึงจะมาให้กูยอมมึงได้ยังไงไอ้ห่าระดับกูเป็นคนรวยเป็นคนดีจะให้กูไปก้มกราบมึงไม่เอาไม่ได้ไม่ได้โอ้
อ่า
เกิดไม่ยอมหมอนี่คิดไม้ตายมาได้เหี้ยมึงเป็นคนญี่ปุ่นมึงอาจจะมีพาสปอร์ตไม่ครบทุกคนใช่ไหมขู่ไปเลยไอ้มีพาสปอร์ตจะครบกันหรือเปล่าเออเรียกมาดูหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรหาตัวมอก่อน
เดี๋ยวโทรหาตมก่อนโอ้โห หมอสุนิลเล่าต่อนะอันนี้เป็นคลิปของหมอสุนิลนะหลังโอ้ยไอ้พวกเชฟนี่กูกันขี้แตกขี้หยดอยู่ในกางเกงไม่รู้จะมีกลิ่นออกมาหรือเปล่าหมอสุนิลถึงรู้ว่ามันขี้หยดในกางเกงของเขาสงสัยจะมีกลิ่นออกมาใช่ไหมนั่นแหละ
อ่ะ อืมอืม
ก็เลย ตกลงอ๋อ จับมือจับมือ
เหนื่อยแล้วเหรอเนี่ย
จับมือจับมือ จับมือจับมือเขาก็โพสต์กันไปหมอสุนิลก็ไปโพสต์ใน TikTok ของเขาอ่าอันนี้เข้าไปโพสต์ในเพจของเขา
อ่ะ
อ่าก็เกิดการสอบถามมาว่าอ้าวไอ้คนที่อยู่ในเขาก็ไปสอบถามในเพจของไอ้ร้านนี้ไงว่าเอ้ย
อ่ะฮะ
ก้มกราบทำไมมีการให้ก้มกราบด้วยมันอะไรมันเกินเลยเกินไปขนาดนั้น
มีการ มีการกัดจริงหรือเปล่า
มีการก้มกราบสั่งให้ก้มกราบจริงเขาไม่ได้กราบอยู่แล้วไงแบบมีการบอกให้ก้มกราบเลยมันใช้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ทางร้านก็บอกว่าเปล่าไม่มี
ว่า อืม
อ้าวแล้วมีการให้เขามาช่วยโปรโมทหรือเปล่าทางร้านบอกเปล่าไม่มี
อ้าว
อ้าวคราวนี้มันก็เป็นเรื่องแล้วทางร้านก็เลยบอกว่าเฮ้ย นึกว่าจะจบดีอย่างนี้ทางร้านก็เสียหายซ้ำอีกครั้งหนึ่งต้องปรึกษาทนายนี่แหละ
อ่า และนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วมันก็เลยมีข้อมูลออกมาจากชาวเน็ตไงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเสียงมันจะมีเป็นสามเสียงเสียงแรกว่าไง
เห็นด้วย
เห็นด้วยกับทางเชฟเข้าใจเชฟใช่ไหมอ่ะ
รักเข้าใจเหรอว่าอกคนรักมีดมีดทำครัวที่ต้องสั่งจากประเทศญี่ปุ่นมีดเล่มละสองแสนสั่งทำนานถึงสี่เดือนใช้เวลาการทำและการดูแลการประณีตประคบประหงมกับมันมา
เออ โอ้ โอ้แล้วอีกอีกฝ่ายหนึ่งเห็น เห็นด้วยกับคุณหมอสุนิลแล้วก็เข้าใจคุณหมอสุนิลบอกว่าไง
บอกว่าไงก็คือว่าเออทำไมทางร้านถึงให้ทำกันขนาดนี้
เออ เออ
นะจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับมา
ใช่ใช่ใช่
สองแสนไม่ใช่ปัญหาจะห้าหมื่นสองแสนหรือสองหมื่นไม่ใช่ปัญหาแต่การให้เข้าไปก้มกราบอย่างนี้
เฮ้ยมันเกิน
มันดูเหมือนจะเกินเลยกันเกินไปหน่อยนะครับผม
อ๋อ ก็เลยมีสองเสียงนี้
ใช่
อ่ะมีคนสงสัยเสียงที่สามออกมาอีกโอ้คอมเมนต์เขายาวมากเลยเขาบอกว่าเฮ้ยขั้นตอนนี้อย่างนี้มันตั้งแต่แรกดูแปลกๆเอ้าผู้ช่วยเชฟหรือเป็นเชฟก็แล้วแต่
หันมาเหลือบเห็นแวบแรก
เออมองเห็นเขาถือมีดอยู่ถ้าเกิดแบบมีดคือชีวิตจิตใจของพวกคุณ
อ่า
คุณก็ต้องกระโดดมาแล้วไอ้ไอ้หมอตัวนี้มึงอย่าเอามีดกูไปทำงั้นมันต้อง
เออยาเมเตะกุดาไซ
เออ เออมันต้องมีอาการแบบนั้นใช่ไหมไม่ใช่แบบเฮ้ยเฮ้ย
เออ เย่เย่
แบบนั้นไม่ได้ไงมันผิดผิดสังเกตแต่แล้วเชฟไปเข้าส้วมเชี่ยแล้วเกิดเชฟไปมาหั่นซูชิใครจะแดกเอ้ยใครจะกิน
ไปเอาส้มรูดฝุ่นมา
ใช่ไหม มันไม่มีไม่
มัน คือจริงๆแล้วมันมันจะไม่มีอาการที่แบบว่าเชฟจะไปเข้าห้องน้ำระหว่างทำไง
เฮ้ยมึงต้องพร้อมเลยเชฟมึงยังไงก็ไม่ได้คิด
ใช่ใช่
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าโอมากาเสะแถวเนี้ยเขาเชฟก็ต้องอยู่แบบประจำเลยแบบว่า
โอ้โหทุกอย่างมันต้องสุดยอด
ถ้าเกิดว่า
perfect
ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่นะก็คือยังไม่เปิดทำอะไรทั้งนั้นนะคือเขาไปจัดการ
เออก็เกิดมึงท้องเสียหยุดก่อนเลยเดี๋ยวมาใหม่ใช่ไหมอ้าว
อ่าใช่ใช่
มันแปลกเขาบอกแปลกตั้งแต่ตรงนี้เสร็จแล้ว
อ่า
เออพอเลยเหตุการณ์ตรงนี้แล้ว
อืม
ใช่ไหมถ้ามันจะมีผิดใจมีอะไรกันเอากลับบ้านเฉยเอาไปโพสเอาไปโพสเสร็จแล้ว ไอ้คนโพส ไปโพส
อืม
ไม่รู้ลบโพสเองหรือว่าที่บอกว่าหมอสุนินโทรไปให้บอกลบโพสเออมันก็แปลกอีก
อ่า ใช่เหมือนกับว่าพอคุยกันแล้วล่ะจะตกลงกันได้แต่สุดท้าย
เออ
ก็ยังมีปัญหาต่อจนถึงตอนนี้
เออมันเหมือนกับไม่ยอมให้เรื่องมันจบอยากจะให้คนสนใจไปเรื่อยๆเขาว่างี้
อ่า แล้วเขาก็เลยถามมาเขาถามมาเลยนะ
เออว่าไง
คอนเทนต์หรือเปล่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เสียงที่สามพูดมาคือคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่ายังไง
เออเพราะว่าการก้มก้มกราบ
เพราะว่าอดีตเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนตามตามรอยแจ็คแป๊บโฮไปเลย
เออว่ะ
เออ
เออ
นะเสียงที่สามก็เลยคิดว่าคอนเทนต์มะเนี่ยหรือไงนี้
เพราะว่ามันเหมือนไม่ไม่จริงจังที่จะเอาเรื่องจริงๆแต่ว่าพอเงียบไปก็เหมือนจะเอาเรื่องแต่พอกลับถึงไปก็เงียบและอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากนะ
อ่าอ่า ยึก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  อ่าสุดท้ายนะนี้จะเสริมใช่ไหม
เรื่อง เรื่องเอออันนี้แหละเป็นประเด็นแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่พวกเขามันเป็นยังไงคือถ้าเกิดกลัวจนขี้แตกแสดงว่าเชฟญี่ปุ่นนี้ไม่มีพาสปอร์ตจริงเฮ้ยเจ้าหน้าที่อยู่เฉยไม่ได้อะ
อ่ะ เออนี่มัน
ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเจ้าหน้าที่ต้องต่อแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่จะบอกว่าเออเขาไม่มีอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรแสดงว่าเป็น
ผิดเลย ใช่
คอนเทนต์ตามไอ้ความเห็นที่สามนั่นเลย
ใช่
ใช่ถ้าเกิดมีจริงมันเป็นเรื่องจริงเฮ้ยต้องไปตรวจโอเคอันนี้
อ่า ถ้าเกิดว่าคันไหนที่เกิดได้เห็นเห็นคลิปนี้ครับ อย่าลืมไปโพสต์ถามอีกทีนะว่าเชฟมีพาสปอร์ตหมดทุกคนไหม
เออเออไปที่ร้านไปที่เพจร้านเลยว่าตกลงเชฟมีพาสปอร์ตเปล่าอย่าแค่สงสัยแค่เรื่องก้มกราบกับเรื่องจ้างโปรโมทใช่ไหมไปถามต่อไปถามต่อเออ
อ่า อ่านะเรื่องที่สาม ฝากไปถามด้วยนะครับ นะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันนะครับผม เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเขาจะเอายังไงต่อ เพราะว่าตัดต่อที่ตัดต่อ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตัดต่ออันไหนออกไปหรืออะไรยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะคุณหมอสุนิลบอกว่าเขาเอาคลิปตัดต่อไปไปโพสต์โอเคนะ
อ่า ใช่ใช่ อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่คราวหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ